ละครไทยเรื่องแรกที่สร้างจากซีรีส์ตุรกี ผลงานดราม่าแอคชั่นเรื่องแรกของแอลอัมไพพร การพลิกบทบาทของบอย จีน่า บอมและโยเกิร์ต ดราม่าจัดหนัก บู๊จัดเต็ม พูดคุยผู้จัดหนุ่มกฤษและโยเกิร์ตณัฐชา อุ่นเครื่องก่อนชมตอนแรกคืนนี้ บาปอยุติธรรม
โอ้โห เห็น teaser เห็นสกู๊ปชิ้นนี้แล้วแบบว่ามันคึกคักแล้วก็มันมีอะไร
ฮึกเหิม
หลายหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะคะที่น่าสนใจมากนะคะ
บูจัดเต็ม
วันนี้ผู้จัดค่ะคือพี่หนุ่มกฤษแล้วก็หนึ่งนักแสดงโยเกิร์ตนะคะ จะมาร่วมพูดคุยกับเราถึงเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็พูดถึงเบื้องหน้าที่เราจะได้ชมคืนนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องนี้นี่เรียกว่าไม่ธรรมดาเป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่หนุ่มกฤษด้วยเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเราเนี่ยเอาเรื่องต่างประเทศเส้นสายพล็อตเรื่องเข้ามา
ใช่ครับ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราต้องทำอะไรกับมันบ้างคะให้เหมือนกับว่าคนไทยเนี่ย รับได้ดูได้เข้าใจได้
คือจริง คือจริงๆที่เอาของตุรกีมาครับก่อนอื่นก็คือพอผมเห็น teaser ของเขาก่อนนะครับแล้วก็พอเห็นก็เออน่าสนใจเพราะด้วยความที่ตุรกีอ่ะมันเป็นทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรป
อ่า ค่ะ
นะฮะทีนี้มันก็จะเป็นมีมุมที่เป็นเหมือนเอเชีย
ค่ะ
อืม
มีเรื่องของศักดินาเรื่องของความรวยความจนอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะต่างๆนานาแล้วก็มีความรู้สึกว่าแต่ที่ชอบจริงๆคือชอบพล็อตเรื่อง
อ่า ค่ะ
ทั้งหมดแล้วมีความรู้สึกว่ามันเข้ามา adapt ในละครไทยได้
เพราะเรื่องอะไรคะที่ชอบ
เพราะ ก็คือเรื่องของทางตุรกีนะครับที่เรื่องทั้งหมดนะครับแล้วก็เลยผลสุดท้ายก็เลยเอามาปุ๊บแต่เราก็คือจริงๆเราก็ปรับเปลี่ยนใหม่หมด
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็คือบทให้เข้ากับ ประเทศไทยเราครับผม
อ่า
เรื่องนี้ไม่มีบทโทรทัศน์
มีบทแปลครับไม่มีบทโทรทัศน์ครับผมครับผมเป็นบทแปลครับ
อ๋อ ค่ะงั้นเราต้องปรับแปลงหลายอย่างนะทั้งชื่อทั้งวัฒนธรรมทั้ง
ใช่ อ่าฮะ
อะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อือฮึ
ค่ะโยเกิร์ตเองนะคะโยเกิร์ตนี่เห็นบอกว่ามีเมื่อกี้ฟังสัมภาษณ์จากบอยมานะบอกว่าเรื่องนี้โยเกิร์ตเองก็ต้องแบบว่าบู๊แล้วก็ หลายคนนักแสดงเนี่ยเขาจะเล่นเหมือนกับว่าไม่เคยได้เล่นมาก่อนด้วยเป็นยังไง
น้องบูบูไปทางดราม่าบูอารมณ์มากกว่า
บู๊อารมณ์
แต่ว่าคนที่บูหนักๆน่าจะเป็นพี่บอยอย่างโยเนี่ยจะเป็นไปทางดราม่าค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
อย่างเรื่องนี้มันจะเป็นตัวละครมันจะเศร้าๆหมองๆมันจะเทาๆมันจะไม่ค่อยได้ยิ้มฉากโยยิ้มในละครเนี่ยมีประมาณ5ฉากไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
นอกนั้นก็คือเศร้าๆเก็บๆร้องไห้
ร้องไห้
แล้ววันที่เราเข้ากองแล้วคนอื่นเขาบูนี่เราไป
ร้องไห้เก่ง
ค่ะ
ให้กำลังใจอะไรเขายังไงไหมฮะ
หลับค่ะ
เออ
เก็บแรงค่ะต้องเก็บแรงใช
ต้อง save พลังงาน เพ่ราะเห็นว่าโยต้อง
ค่ะ
keep character ตลอดเวลาอยู่ในกอง
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่แค่โยว่าทุกคนอย่างเวลาพักอยู่ที่กองเนี่ยก็จะไม่ค่อยคุยเล่นจะไม่ค่อยโซเชียล
อืม ค่ะ
อย่างมากก็คือนอนหลับพักผ่อนเอาแรง
ค่ะ
ก็พยายามที่จะแบบ keep character เพราะว่าเราอยากที่จะ concentrate กับตัวละครตัวนั้นไม่อยากหลุด
เออ ค่ะแล้วทำไมเรื่องนี้ไปดึงพี่แอลมากำกับพี่หนุ่มไม่คิดจะกำกับ
ก็คือจริงๆมันเป็นดราม่ากับแอคชั่นกับบู๊กับแอคชั่นนะครับคือไปด้วยกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเป็นเส้นถ้าผมทำหรือเป็นผู้กำกับผู้ชายมันทำเนี่ยก็อาจจะบู๊จะนำ
อ่าค่ะ อ๋อ
แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันยังไงก็แล้วแต่มันต้องคู่กันไปให้ได้แล้วอารมณ์ของเรื่องตัวดราม่าของเรื่องมันต้องมานำบู๊
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าผู้หญิงน่าจะเหมาะแล้วก็เลยคุยกับพี่แอลแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นว่าพี่แอลจะทำหรือเปล่านะครับก็เลยให้พี่แอลอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำเรื่องย่อเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดก็ให้พี่แอลอ่านเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็โทรบอกว่าทำ
ค่ะ อืม
เออ
เลยครับอยากทำมาก
อยากทำมาก
ค่ะ
แล้วพอทำงานร่วมกับพี่แอลนักแสดงทุกคนบอกว่าเข้มข้นทุกฉากลำบากทุกซีนค่ะ <laughs> พูดถึงตรงนี้หน่อยค่ะโยเกิร์ต
โยอะเคยเจอพี่แอล
ความแบบตั้งใจมากๆของพี่แอล
โยเคยเจอพี่แอลมาแล้วในลิขิตรัก
เออ
The Crown Princess โยก็จะพอรู้แนว
เออ ค่ะ
รู้แล้วว่าความลำบากมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะแต่
เออ
ค่ะ
คนอื่นเขาไม่เคยเจอทุกคนใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นพี่บอยที่ทำถ่ายละครมาเป็น10ปีแต่ไม่เคยเจอพี่แอลเลย
เขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วอ่ะ
เออ
พี่บอยจีน่าบอมเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอพอเจอครั้งแรกเขาก็จะแบบตกใจหน่อยว่าอุ้ยมาแบบสไตล์นี้เลยเหรอ
อืม ค่ะ
เข้มข้นละเอียดทุกเม็ดอย่างที่พี่บอยพูดไปก็คือไม่ปล่อย
อืม
อันไหนที่คิดว่าพี่แอลคิดว่าไม่ได้ก็จะไม่ปล่อยก็คือจะเอาให้จนผ่านจนให้ได้
อืม อืม
หลายๆคนก็แบบตกใจได้ข่าวว่ามีนักแสดงบางคนกลับบ้านร้องไห้นะคะ
ไม่ใช่บางคนหลายคนนะ
ไม่คือแอบมีไลน์กลุ่มกันสี่คนแล้วแบบมาปรับทุกข์อะไรกันบ้างไหมหลังจบ
<laughs> จะมีเป็นส่วนตัวค่ะอย่างพี่บอยเขาเล่าให้ฟังเขาก็จะมีพิมพ์แรกๆนะคะพี่บอยเขาจะพิมพ์ไปหาจีน่าให้กำลังใจ
เออ
อ่า
หลังๆนี่คือโยต้องพิมพ์หาพี่บอย
ให้ กำลังใจ
<laughs> อย่าคิดมา
เออเออเออ
ก
โ
ผู้จัด
งาน
ห
ครับ
ออกมาดีแน่นอน
เออผู้จัดรู้ถึงความในใจของเหล่านักแสดงกันบ้างไหม
ก็ไปอยู่ข้างหลังก็เห็นแหละครับว่า พี่แอลบุดุหรือว่าพี่แอลแบบอยากให้ได้สิ่งที่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอ่ะก็คืออยู่ข้างหลังอ่ะผมก็จดเพราะในฐานะผู้กำกับเหมือนกัน
เออเออเออค่ะ ค่ะ
ผมก็แอบทำงานมาอ๋อเขาทำแบบนี้เองเป็นผู้หญิงที่นี่ก็เก็บเอาไว้จดไว้
แอบจดเคล็ดลับ
เป็นงานของเป็น research ของตัวเอง
ค่ะ
ก็เป็นคนละเอียดจริงๆครับแล้วก็ยอมรับว่า
อ่ะ เราขอเออ
ละครเรื่องถ้าแบบมันออกมาดีมากผมในขณะที่ผมดูผมขอแบบว่าขอชื่นชมพี่แอลเลยจริงๆอัน
ค่ะ อืม
เพราะกระแสทุกคนแค่เห็นแค่
นี้ยอมรับ
teaser ก็แบบอยากดู
ครับ
ใช่นะแล้วเอาบอมมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เนี่ยดูกระแส
แล้วก็พลิกบทบาทของบอมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้เนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบไหนฮะ
เนื้อเรื่องมัน
เปิดมานี่เห็นบอยเนี่ยต้องเราก็เห็นพระเอกติดคุกแล้วก็ออกมาเนาะ
ครับบางคนอาจจะคิดว่าจะดูยากอะไรเงี้ยเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนเรื่องของอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้ดูตอนหนึ่งปุ๊บจะรู้เรื่องเลยว่าเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวเลยว่าจะดูไม่รู้เรื่อง
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะบอกให้หมดเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นอะไรที่เกิดขึ้น
อ๋
อย่าง
นี่เป็นภาพตัวอย่างจากตอนแรก
อ
ฮะ
ค่ะ
เราได้เห็นเมื่อกี้เห็นบอมมีหนวด
อย่าง
ครับ
แล้วก็เห็นบอยไม่มีหนวด
ครับ
ในตอนแรกสลับกันนะ
ครับ
อย่างในตอนแรกอะค่ะวันนี้ตอนแรกก็คือจะมีความเท้าความนิดนึงอย่างเช่นของโยเนี่ยก็คือย้อนกลับไป11ปีที่แล้วว่าโยเคยเป็นแฟนกับพี่บอยนะกำลังจะสร้างครอบครัวด้วยกันแต่ว่าคุณพ่อไม่เห็นด้วยก็เลยต้องหนีตามกันออกมาในวันที่โยกับพี่บอยจะแต่งงานกันเนี่ยเอ้าพ่อโยถูกยิงตาย
ค่ะ อ่า อ่า อืม
นี่คือพูดได้เลยขนาดนี้เลยตอน
และที่
ใช่ครับ
พูดได้เลยและที่พีก็คือคุณประกรณ์คุณชิตวันเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในการฆ่าพ่อเรา
ค่ะ เออ
เออ
ค่ะแล้วก็เลยต้อง
นั่นแหละ
เข้มข้นเนี่ย
เป็นให้ไป
ครับ
ตอนแรก
อยู่ในเรือนจำ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ออกมาเห็นว่ามีต้องมาดับแค้น
ครับ
เรื่องราวมันจะสุดตอนนี้ใช่ไหมว่าทำไมตัวเองถึงถูกใส่ร้ายหรือ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
เปล่าคะ
ใช่
พอเรื่องราวตอนชิตวันออกมาจากคุกเนี่ยเขาก็จะมาสืบหาความจริงแล้วใครเป็นคนใส่ร้ายเขาใครทำให้เขาเป็นแพะและอย่างคุณน้ำทิพย์เนี่ยพอชิตวันออกมาก็จะมีความแบบเอ้ยยังไงอะ
อ่า ค่ะ
คนรักเก่าเราก็รักแต่เราก็อยู่กับคนรักมาอยู่แล้วเราจะไปทางไหนเราจะเลือกใครดี
อ่า
เออเป็นอะไรที่ต้องติดตามชมกันในบาปอยุติธรรมคืนนี้แต่ผมได้แอบได้ยินมาว่า
ครับ
แค่ title ก็แปลกหูแปลกตาแล้ว title ละครเพราะฉะนั้น
เออนะ
ครับ
ต้องรอชมกันคืนนี้กับบาปอยุติธรรม 20:20 ทางช่อง 3 กด 33 นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะค
ขอบพระคุณครับข
ขอบคุณ
ะ
อบคุณ
ขอบคุณ
มากค่
ขอบคุณค่
มากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
ครับ